สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมา ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวมือถือหัวเว่ย Y9 2019 นะครับ พอดีมันบวมแล้วบวมผมก็แกะออกมาดูวิธีการแกะนะครับ มันก็แกะออกมาได้เลยนะครับ ค่อยๆแงะออกมา ค่อยๆแงะออกมาเนี่ย แต่ต้องระวังนะครับอย่าแกะเลย ค่อยๆแงะพอมันจะหลุดเนี่ยอย่าไปดึงออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสแกนลายนิ้วมือใช่ไหมงั้นมันก็จะต้องมีแผ่นFPC นะครับตัวเนี้ย แผ่น FPC ตรงนี้นะครับอยู่ติดอยู่ บางคนก็จะเรียกสายแพรนะแต่จริงๆถ้าเรียกตามหลักเขาเรียก FPC นะครับติดอยู่กับตัวสแกนนิ้วเรา นะครับเราก็ต้องค่อยๆแงะเพื่อเพราะว่าถ้าไปดึงกระชากเดี๋ยวมันจะขาด นะครับอันนี้แบตเตอรี่นะเป็นไหมบวมเป่งเลย นะครับรุ่นนี้ก็จะ ดีหน่อยนะครับ บางรุ่นเนี่ย ต้องถอดน็อตอะไรเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องถอดน็อตนะครับ แต่ใช้เป็นกาวก็ไม่ชอบอย่าง เพราะบางรุ่น iPhone ที่ผมเคยใช้เนี่ย iPhone CS นะครับ CS ผมเคยเปลี่ยน ผมไม่ได้ช่างเปลี่ยนนะครับ iPhone CS ก็เคยเปลี่ยนมันแค่คลายน็อต2ตัวก็เถิดฝาหลังเลยแล้วก็คลายน็อต2ตัวก็แกะแบตเตอรี่ได้แล้ว อันนี้เป็นชุดแบตเตอรี่ที่ซื้อมานะครับ200กว่าบาทจาก Shopee นะครับก็จะมีตัวแงะมาให้นะครับ มีแผ่นแงะต่างๆมาให้ไขควง ที่ไว้ดึงนะครับเป็นชุดออกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปึ๊บนะ แรกเราก็ต้องปลดไอ้สายตรงนี้ออกนะก่อนนะครับ วิธีการปลดก็ ใช้ไขควงนะครับเขาจะให้มาในชุดอยู่แล้ว ไขน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ น็อตก็จะให้มาหลายอันนะครับ มันจะมีทั้งหัวแฉกหัวแบนหัวแฉกนะครับ แล้วก็ เหมือนประแจดาวผมไม่แน่ใจนะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ ก็ ระวังน็อตกระเด็นหายนะครับเพราะเขาไม่มีน็อตสำรองมาให้ ก็แงะออกมานะครับ ผมก็ไม่เคยถอดมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ พอดีมันบวมก็เลยลองสั่งมาดู กดอันนี้ก็จะหลุดออกมาก่อนนะครับ นะครับ แกะออกมาปุ๊บ นะครับเป็นตัวนี้วางแล้วก็ ตัว แผงตัวสแกนนิ้วนะครับ จริงมันต้องยึดกับตรงนี้นะแต่ว่าแกะมันเด้งออกมาเลย นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีสาย อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูแบตเตอรี่ใหม่ก่อน มาเทียบกันดูนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวแงะตรงนี้ออกมานะครับ แต่ชุดนี้ก็ไม่มีกาวให้ครับก็ไม่มีกาวให้มานะครับแกะเสร็จแล้วแงะตรงนี้ออกมาแล้ว เราก็มาค่อยๆอย่างเงี้ยไอตัวแบตเตอรี่ออกมานะครับ เท่าที่ มันติดกาวไว้นะครับต้องค่อยๆอย่างเงี้ยออกมานิดนึง ก็แกะได้นะครับค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงพอดีกาวมันเหนียวมาก แนะนำให้ไปหาเกียงที่เป็นพลาสติกเกียงโป๊สีนะครับเอาแค่แซะออกจะดีกว่า อันนี้ผมเอาเกียงเหล็กแซะเลยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู จะดูโหดไปนิดนึง ครับกาวก็จะเหนียวอ่ะ สำหรับการเปลี่ยนนะครับก็ ภาพกาวก็ไม่ต้องไปคีนนะครับก็ใช้กาวเก่ามาเนี่ยแหละครับ นะครับกาวเก่ามันยังติดอยู่ นะครับ ใส่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เอาเนี่ยนะครับด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไปกดไว้นิดนึงก่อน มันจะได้คอนเน็กมันจะได้ติดกันนะครับ แล้วก็นำส่วนที่เป็นฝาหลังนะครับ ส่วนที่ตรงนี้ ก็ติดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวแผ่น เมื่อกี้กดผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็นไม่ได้ใส่แว่น จากนั้นเราก็ใส่ น็อตเข้าไปนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ จริงๆมัน ต้องใช้กาวแปะนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้กาวมา กาวเก่าก็พออยู่นะครับเราก็แปะทับลงไปกับกาวเก่า ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ลองเปิดดูนะครับ ติดด้วยนะครับ โอเคไม่ระเบิดนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องระวังระวังหน่อยแล้วก็น็อตมันตัวเล็ก นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เปลี่ยนแบตเตอรี่หัวเว่ย Y9 2019 ด้วยตัวเองแบบมึนๆนะครับ ไปกันนะจุ๋ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ